สวัสดีครับ เอฟ ซี อุงอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ ก็แสดงความดีใจ กับบอสโจซอนนุชที่ได้สมาชิกใหม่นะครับ น้อง YouTube นะครับ แสดงความยินดีกับครอบครัวนามวงศา และสมาชิกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเออ สมใจบอสโจเลยได้ลูกชาย นะครับเออได้ลูกชาย เราเล่าว่าอยากจะได้ลูกชายสมใจเลย ก็ต้องกับ อุ๋งอิงมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีอะไรดีๆเข้ามาเยอะแยะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเออ ขยายกิจการ นะครับรถแอร์หนึ่งรถแอร์สอง วงหนึ่งวงสองนะครับเออขยายกิจการ รถบรรทุกรถบรรทุก พูดง่ายๆว่าตั้งแต่อุ๋งอิงมาอยู่นี่โอ้โห ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเออ ดีวันดีคืนนะครับก็สมกับที่บอสโจ รับเป็นลูกบุญธรรมมันแหละนะครับเออ ตอนนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ นะครับ แล้วก็ ลำเพลินลำแพน น้องเล็กกับน้อง YouTube นะครับเออ วันนี้ก็โทรไปหาแม่นุชนะครับเออไปหาแม่นุช น้องอุงอิงก็โทรไปคุยกับแม่นุชนะครับเออ ก็แสดงความดีใจนะครับกับบอสโจซอนนุชด้วย ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับเออทั้งแม่ทั้งลูก นะครับสุขภาพแข็งแรง บอสโจตอนนี้แล้วก็เอ้ย พะวงหน้าพะวงหลัง <laughs> ผมกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกก่อน <laughs> กลัว เออ นะเออ ก็ดีใจนะครับเออดีใจไปกับเขานะครับ ก็สมประสงค์ นะครับ คนเรานะทำดีก็ได้ดี บุญภาวาสนาส่งสิ่งดีๆก็เข้ามาเยอะแยะนะครับ นี่เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี่ก็เริ่มถ่ายทำอีกแล้วคายอ้อ นะครับเออ ก็ ยังว่าแหละเห็นไหม ตั้งก็อุ๋งอิงมาอยู่เนี่ยนะ พูดก็พูดเถอะ ถ้าเราพูดแบบเป็นกลางนะนะ เออตั้งก็อุ๋งอิงมาอยู่นี่ อะไรต่ออะไรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานี่โอ้เจริญ ก้าวหน้าไปเรื่อยเรื่อยนะครับเออ ใหญ่โต ระบบไฟแสงสีเสียง นะครับ ระบบเครื่องเสียง หรืออะไรก็แล้วแต่คนใกล้ตัวของน้องอุ๋งอิงนี่ก็ มีงานมีการทำกันเยอะแยะไม่ได้ขาด ไม้ขาดมือเลยนะครับเออล้นมือกันหมดนะครับเออ ไม่ว่าทำกิจการอะไรถ้าเข้ามาคุกคีกับอุ๋งอิงนะครับ เออก็ทำให้เจริญ นะครับทำให้เจริญ มีเงินมีทองกันทำ YouTube ก็มีเงินมีทอง ทำงานทำการก็งานเข้านะครับเออ งานการเข้าเฮงเฮงปังปังกัน นะครับเฮงปังปัง แล้วก็นี่ก็มาวันนี้ก็โอ้ น้อง YouTube ก็ สมาชิกใหม่ของวงสาวน้อยนะครับนี่แหละตัวจริงเสียงจริงอ่ะ ตัวแทนบอสโจแหละใครดูเหอะนะ เออใครดูนะเออ เดี๋ยวก็ให้พี่สาว ดูแล นะครับเออดูแล เดี๋ยวพวกน้องๆก็ค่อยๆตามขึ้นมานะครับตามขึ้นมาเดี๋ยวลำเพลินลำแพน นะครับลำเพลินลำแพน ก็คงจะ อีกไม่นานหรอกคายอ้อถ่ายทำเสร็จอะนะครับเออก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้วก็ถ่ายทำไปก็ แต่ก็ร่วมปีเหมือนกันนะครับถ่ายทำแต่ก็แวบเดียวแหละ นะครับแวบเดียวแหละ ปีปีอ่ะ อยากดูอุ๋งอิงมาอยู่เนี่ยวับแวบวับแวบ สองปีแหละ เห็นไหม เข้าสองปีแหละโอ้โห ไวไหม ก็เราก็ว่าเพิ่งดูไปเมื่อนี้นี่เองนะครับอุ๋งอิง เออ เราว่าดูไปเมื่อนี้นี่เองฮะเข้ามาจะสองปีแล้วเนี่ย ติดตามอุ๋งอิงมาเนี่ยติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนี่ย เออไววอด้าดูเลยใช่ไหมเออ ก็ อย่างว่าแหละ วันเวลานะ มันไว มันไว ก็ มีความสุขนะครับเออเดี๋ยวมีความสุขที่เห็น หญิงแกร่งของเราซ้อนนุช หลังบ้านบอสโจ นี่อึดอดทนแข็งแกร่งจริงๆผมพูดมาเรื่อยว่าซ้อนุชนี่หญิงแกร่งนะครับเออหญิงแกร่ง ก็ดูเดี๋ยนี่ ลำเพลินลำแพนและน้อง YouTube อีก เดี๋ยวใครดูสิ เช้ามานี่ต้อง <laughs> ไปส่งลูกไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างดูแลเรื่องอาหารการกินบ้าง จริงอยู่มีคนช่วยดูแลแต่ก็พ่อแม่ก็ต้องอยู่ในสายตาพ่อแม่ด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาดูแลใช่ไหมเออก็เราก็เห็นซ้อนุชเขาก็ดูแลใกล้ชิดนะลำเพลินลำแพนเห็นไหมเราก็เห็นมาตลอดนะครับ ก็ไม่ให้บอกว่าหญิงแกร่งได้ยังไงก็ดูสิเห็นไหม เออ ก็ ไปงานยันกระทั่งจะคลอดอ่ะก็คิดดูเองอ่ะเห็นไหม ดูสิอึด เราก็ มีความสุขประทับใจก็แสดงความยินดีกับครอบครัว นามวงศาหรือว่าสมาชิกใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะครับเออวันนี้ก็มาบอกข่าวเรื่องน้อง YouTube สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้ง ลูกนะครับน้อง YouTube ก็แข็งแรงซ้อนุชก็แข็งแรง นะครับก็ให้ หายไวๆ นะครับหายไวๆเจ็บแผลก็ เห็นบ่นว่าเจ็บแผลตอนที่น้องอุ๋งอิงก็โทรไปโทรไปคุยกัน นะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ